วิธีจัด Flash Deal หรือว่า Flash Sale ใน TikTok Shop นะครับ อันนี้ปีอัปเดตแล้วกัน อัปเดตปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ จริงๆก่อนหน้านี้มันก็มีอัปเดตมาบ้างแล้วแหละ มันก็หน้าตาถือว่ามันเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ทีนี้มาทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันทำงานยังไงบ้างนะ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนมาที่ seller ของตัวเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสังเกตคำว่าโปรโมชั่นเนาะ กดเข้ามาแล้วก็เลือกที่เครื่องมือโปรโมชั่นครับ กดเข้าไปเลย ตัวนี้นะครับ Flash Deal หรือว่า Flash Sale นะครับ เปลี่ยนไปนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะอ่ะอยากให้ดูก่อนใครที่กำลังจัดโปรโมชั่นนะ ผมอยากให้ดูคลิปนี้ก่อนครับ กดสร้างนะครับ กดสร้าง อ่ะ มันมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือก่อนหน้านี้มันจะมีแค่กำหนดเวลาเนาะ วันที่เริ่มต้น แล้วก็วันที่สิ้นสุดนะครับ ก็คือเต็มที่ได้ สาม วัน โอเค ตอนนี้คือเป็นเวลาก็คือบ่ายโมงยี่สิบนะครับ เนี่ยบ่ายโมง บ่ายสอง สาม สี่ อ่ะ ประมาณ สาม ชั่วโมง มันจะเริ่มต้นที่เราจัดตอนนี้นับไปอีก สาม ชั่วโมงมันจะเริ่มนะครับ อันนี้คือค่ามาตรฐานหรือว่าค่า default ของเขาที่เขาตั้งไว้ให้ แต่เราสามารถกำหนดได้ครับว่า โอเค เราอาจจะเลือกเป็นวันที่ สิบสี่ ก็จริง ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบใช่ไหม เราอาจจะเลือกเป็นบ่ายโมงครึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับ เริ่มเลย เตรียมขึ้นไลฟ์นู่นนั่นนี่ก็เราก็เริ่มเลยก็ได้ ตัวนี้นะครับ อ่ะ สิ้นสุดเมื่อไหร่ สิ้นสุดวันที่ สิบสี่ ก็สิ้นสุดวันที่ สิบหก อันนี้คือตัวอย่างเนาะ ประมาณเต็มที่ก็คือ สาม วันนะครับ อันนี้สำหรับ Flash Sale หรือว่า Flash Deal แล้วก็หน้าตาของ Flash Deal เนี่ยจะขึ้นแบบนี้ ใครเคยเห็นหน้าตาแบบนี้บ้างครับ สีแดงๆ ส้มๆ เหลืองๆ เนี่ย ข้อดีก็คือมันจะเป็นเวลานับถอยหลังนะครับ มันให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกมีอารมณ์ร่วมนะครับ เวลาลูกค้าเข้ามาดูสินค้าเข้ามาดูตะกร้าเราเนี่ย เขาจะรู้สึกตื่นเต้น เอ้ย เวลามันจะหมดแล้ว นับถอยหลังแล้วนะ เวลาใกล้หมดแล้วนะ รีบๆซื้อนะ อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นลูกค้าได้ดีมากๆนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของคูปองก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าการทำคูปองเนี่ยมันดียังไงนะครับ อันนี้นะครับมันจะมีตัวเลือกให้สองทางนะครับ ช่องทางการแสดงเนี่ย ตัว Flash Deal ของเราเนี่ยเราจะแสดงไปในรูปแบบไหนนะครับ อันนี้คือลูกค้าจะเห็นโปรโมชั่นทั่วทั้ง TikTok นะครับ ทั้งในร้าน center นะครับ แล้วก็วิดีโอด้วยนะครับ ก็คือจัดปุ๊บเนี่ยเห็นเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะไลฟ์สดอยู่ เขาจะกดเข้ามาตะกร้า หรือบางทีเราลงคลิปไปแล้วปักตะกร้า เขาก็จะสามารถเห็นได้เหมือนกัน อีกอันนึงก็คือเนี่ย อันนี้อันใหม่อัปเดตนะครับ เฉพาะไลฟ์สด มันต่างกันยังไงนะครับ เฉพาะไลฟ์สดเนี่ย นั่นหมายความว่าคือมันจะขึ้นตอนที่เราไลฟ์สด มีผลทันทีไหม หรือว่าจะกำหนดวันเริ่มต้นนะครับ กำหนดวันเริ่มต้น เอ๊ะ เราจะเริ่มจากวันนี้เวลาเท่าไหร่นะครับ เราก็มากำหนดเวลาตรงนี้นะครับ นี่ ถ้ามาตรฐานเลยคือมันจะนับล่วงหน้าไปให้ สาม ชั่วโมงเนาะ ระยะเวลาเนี่ยสูงสุดได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนี่แหละ อืม เนี่ยเห็นไหม สูงสุดแล้ว เราอาจจะแบบ เฮ้ย เราจะพูดตอนไหน สมมุติว่าวันนี้เราไลฟ์สดประมาณ สองทุ่มนะครับ เราอาจจะเริ่ม Flash Deal หรือว่า Flash Sale เนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ดี สองทุ่มสี่สิบก็ได้จัดให้ยี่สิบนาทีสองทุ่มสี่สิบมีผลเลยไหมอ่าสองทุ่มสี่สิบ สองทุ่มสี่สิบนะมีผลเลยใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดเราตั้งแต่สองทุ่มเนี่ยเราก็พูดพูดไปเรื่อยๆเนาะแล้วแบบพูดให้โน้มน้าวคนไปเรื่อยๆนะครับให้คนอยากอยู่ในไลฟ์สดแล้วหลังจากนั้นก็คืออ่ะทุกคนโปรเริ่มแล้วนะเริ่มพร้อมกัน สี่สิบอืมสองทุ่มสี่สิบนะครับมีแค่ยี่สิบนาทีสุดท้ายกดรีบกดนะครับหรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือนี่อันนี้ มีผลทันทีนั่นหมายความว่าขึ้นไลฟ์ปุ๊บก็คือ มันก็จะโชว์เลยอ่ะ flash sale ยี่สิบนาทีแต่บางคนก็คือจะแบบคุยก่อนนะครับยังไม่ได้จัดโปรโมชั่นก็ ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีครับเราไลฟ์สดสองทุ่มอ่ะสองทุ่มสี่สิบเรามี flash sale นะ หลังจากนั้นมาเลือกผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์การเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะมีสองแบบ แบบแรกเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์นะครับก็คือเป็นระดับสินค้าระดับสินค้าเนี่ย อันนี้ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจถ้าสินค้าเรามีตัวเดียว ที่ไม่ได้มีตัวเลือกนะครับสามารถเลือกแบบนี้ได้ปุ๊บเนี่ยเห็นปะ สามารถเลือกแบบนี้เลย ราคาปกติห้าร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยเก้าสิบ ไฟเบอร์เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบจากสามร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นต้น แต่ถ้าเป็นระดับตัวแปรสินค้าล่ะอ่าเรามีตัวซอยย่อยนะครับซอยย่อยในที่นี้ก็คือ นี่เรามีแบบ หลายราคาตัวอย่างเช่นอันนี้เนาะนี่เห็นไหม ถ้าเราเลือกระดับสินค้าล่ะระดับสินค้า ถ้าเราเลือกระดับสินค้าเห็นไหมสังเกตเห็นไหมครับ ตัวนี้จริงๆแล้วเราขายหนึ่งขวดกับสามขวด แต่ถ้าเราใส่แบบเนี่ย สมมุติว่าอ่ะหนึ่งขวดเราอยากขายหนึ่งขวดเราใส่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะหนึ่งขวด ลูกค้าสามารถกดซื้อสามขวดได้ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นคือเดี๋ยวเราจะขาดทุนนะครับให้มาเลือกเป็นตัวแปรสำหรับคนที่ มีหลายราคาหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบ สามขวดสามร้อยเก้าสิบ อืมแบบนี้นะครับจัดส่วนลดลงมา นี่ตัวอย่างปึ๊บ อืมเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าใครมีตัวเดียวแล้วก็อยากจะจัดคู่ไปกับ ที่มีหลายราคาด้วยก็เลือกตัวแปรนี่แหละระดับสินระดับตัวแปรสินค้านะครับแล้วก็มาใส่ราคาแบบนี้ก็ได้ หลังจากนั้นก็คือกำหนดเวลากำหนดเวลาผมจะเลือกเป็นทุกช่องทางแล้วกันเพราะว่า มีหลายคนที่จะขึ้นไลฟ์นะครับก็ ปึ๊บ กดเลือกวันที่สิบสี่อ่าเวลาเท่าไหร่ดีก็เริ่มเป็นที่ บ่ายโมงเลยแล้วกันเนาะบ่ายโมงสามสิบอืมบ่ายโมงสามสิบเลยแล้วกัน โอเคนะครับ อันนี้ก็คือจัด flash sale ให้สำหรับใครที่อยากได้คอมมิชชั่นแบบ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือค้นหาร้านนี้นะครับมีสินค้าเยอะมากนะครับโอเคเสร็จแล้วก็กดบันทึกครับหลังจากนี้ใครที่ขึ้นไลฟ์เอาคลิปไปปักตะกร้าต่างๆซื้อสินค้าไปแล้วปักตะกร้าเนี่ย ก็จะมี flash deal ให้นะครับมันก็ดูมันก็ดูน่าสนใจนะครับ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูเนาะก็ประมาณนี้ครับอันนี้สำหรับ flash deal หรือว่า flash sale อยากให้สอนหรือว่าแนะนำเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์พูดคุยกันครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบตอบไหวก็ตอบจะตอบทุกคอมเมนต์กดหัวใจให้อ่านทุกคอมเมนต์เลยเนาะยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ทุกช่องทางครับชื่อเดียวกันหมดเลย Asavasin thank you Asavasin ครับสวัสดีครับ